พี่อ้ำเป็นวันนี้มาร่วมงานโตโยต้าเป็นไงบ้างครับพี่อ้ำ
เลยค่ะ
ก็ยังสนุกเหมือนทุกครั้งที่มานะคะ เพราะมาบ่อยด้วยค่ะ
วันนี้มากับพี่หอยด้วยเหมือนเอามาจากละครเลย
เป็นครั้งแรกที่ออกโชว์ตัวกับพี่หอย แล้วเราก็นึกไม่ถึงว่าอุ้ยเราลืมไปแล้วเราต้องแต่งตัวเต็มเพราะพี่หอยมาเต็มตลอดอะไรเงี้ย
เหมือนหลุดมาจากในละครไหมครับพี่อ้ำ
ใช่ค่ะ
แฟนๆเรียกพราวไหมครับวันนี้
ไม่ค่ะใครก็เรียกหอยสิค่ะ
กระแสแฟนคลับยังมีอยู่ไหมคะพี่อ้ำพลาวกับพี่แฟรงค์
ใช่ค่ะคนชอบเรื่องพราวมาก แล้วก็ชอบพี่แฟรงค์มาก
อ่าวันนี้ได้มา
จะได้ร่วมงานกันอีก
ก็อยากค่ะ แต่คงยากเนาะเอาว่า
เอ่อวัน
ต้องแล้วแต่ช่องด้วย
วันนี้พี่อ้ำเอาอะไรมาแจกบ้างคะ
ไม่ได้แจกค่ะ เป็นของโตโยต้าที่แจก มีตุ๊กตา มีรถ มีอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ
อืม
แฟนๆเยอะๆชื่นใจเลยไหม
ค่ะ
เรียกว่าเหมือนไม่ได้ออกงานมาพักใหญ่ๆเลยเจอแฟนๆเป็นไงบ้าง
ค่ะ ก็ก็ดีใจค่ะ เพราะว่าทุกครั้งที่ไปไหนก็ดีใจที่ทุกคนต้อนรับ แล้วก็มีรอยยิ้มให้เงี้ยแล้วก็เออดีใจค่ะ
พี่อ้ำถามถึงความสัมพันธ์เลยแล้วกันตอนนี้ไม่คลุมเครือแล้ว
กลับมาคืนดีแล้ว
เป็นไงบ้างคะพี่
เป็นไงบ้างครับพี่อ้ำ
ดีค่ะดีกันมากค่ะ
ทำไมถึงจุดถามจุดว่าทำไมได้กลับมาคุยกันอีกครั้ง
ก็ที่ผ่านมาเราไม่ได้คุยกันจริง ๆ เหมือนที่บอกไปตอนนั้นก็เราไม่ได้คุยกันอะไรเงี้ย แล้วพอได้มีเวลาคุยกันอะไรเงี้ย
ตอนนี้คือ
มันก็มันก็ดีขึ้นทุกอย่างมันก็ดีขึ้น
อันนี้อันนี้คือพี่แอมมาง้อ
พี่แอมเขางอใช่ไหมครับ
ไม่ได้ง้อค่ะ เราคุยกันก็แบบอืมทำไมเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อ๋อโอเค
อันนี้คือเป็นฝ่ายที่หัน
ตอนนี้คือเข้าใจกันมากขึ้นแล้ว
เราก็คงต้องปรับทั้งคู่ค่ะ
อันนี้คือต่างฝ่ายต่างหันหน้าเข้ามาคุยกัน
ใช่ค่ะ
จะต้องมีข้อตกลงอะไรไหมครับพี่ว่า
ก็ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษอะค่ะ แต่คงต้องแบบว่า ก็ต้องดูไปเรื่อยๆเนาะ
ตอนนี้มี
บางทีคนเรามันยังเพื่อนกันยังทะเลาะกันยังไม่ถูกใจกันทุกอย่างเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า พี่อ้ำตอนนี้มีเรื่องอะไรที่
พาดหัวข่าวเหรอคะ
อ่า
อัม return
return ได้ไหมพี่
ตอนนั้นยังไม่เลิก
return เดี๋ยวทะเลาะอีกก็ต้องมา return ใหม่ จริงๆเราไม่อยากพูดอะไรนะกลัวแบบว่าทะเลาะแล้วก็เลิกแล้วก็ดีอย่างเงี้ยเพราะเรารู้ว่ามันไม่ได้แยกจากกันไปไหนหรอกค่ะ
ลงล็อกลงล็อก
แค่เราไม่คุยกันอย่างเงี้ยเราก็รู้ใจตัวเองมากขึ้นอย่างเงี้ย
ระหว่างที่หายกันไปเป็นไงบ้างคะระหว่างที่หายกันไปกลับมาคุยกันเป็นยังไงบ้าง
พี่อ้ำคะหลังจากปรับแล้ว
เราเหมือนไม่หายไปไหนหรอกค่ะแต่แค่ไม่ได้คุยกันเพราะว่าเพื่อนก็ยังวิ่งไปวิ่งมา
หวานขึ้นไหมครับพี่อ้ำหลังจากที่
ไม่ได้หวานขึ้นค่ะ เราเริ่มจากความเป็นเพื่อนกันมาก่อนแล้วเราก็อยู่กันเป็นเพื่อนอย่างเงี้ยค่ะ
เอ่อ
ไม่มีเลยค่ะ จะทำให้ดีที่สุดอะไร ก็ก็จะพยายามปรับกันคนละนิดคนละหน่อยอย่างเงี้ยค่ะ
เราต้อง
อะไรนะคะ
มีคุย
ยังไม่ได้ไม่ได้คุยค่ะ
เราต้องตกลงกันให้ชัดเจนมากขึ้นไหมคะว่าเราจะไม่กลับไปทำกันเหมือนเดิมอีกแล้ว
มันไม่ใช่เรื่องใหญ่เลยอ่ะ มันก็ไม่ใช่เรื่องอะไรที่ มันจะเป็นปัญหากันนะคะ
พอจะบอกได้ไหมคะว่าเป็นเรื่องอะไรที่ไม่เข้าใจ
โหคงฮาถ้าบอกอะค่ะมันเป็นเรื่องที่ <laughs> อ้ำทะเลาะมันไม่ใช่เรื่องใหญ่ๆอะค่ะจะเรื่องแบบว่า เรื่องนู้นเรื่องนี้อะไรเงี้ย
เออตอนนี้ถือว่าเข้าใจกันมากขึ้นหรือยังคะพี่อ้ำ
เพื่อนเพื่อน
ก็ดีขึ้นค่ะ
เออมัน
เพื่อนเพื่อนๆสบายใจเลยใช่ไหม
โอ้โหทุกคนดีใจมากอ้ำเดินไปไหนมาไหนคนก็บอกว่าดีใจด้วยนะดีใจด้วยนะอ้ำบอกอ๋ออ้ำยังไม่แต่งงานนะคะแค่คืนดีกันอะไรเงี้ย
หวานเพิ่มขึ้นไหมอ้ำ
หวานเหรอก็หวานอยู่แล้วปกติเป็นคนหวานหวาน
อย่างทริปต่างประเทศที่ไปด้วยกันมีแบบว่าความหวานอะไรเพิ่มขึ้นกว่าเดิมไหมคะ
โหไปแป๊บเดียวเขาไปทำงานแล้วเราเพิ่งรู้อีกวันก่อนหน้านั้นวันเดียวเราก็บินตามเลยค่ะบินไปก่อนค่ะแล้วเขาบินตามมาต่างหากเพราะอ้ำไปช้อปปิ้งก่อน
อ่า
ถือเป็นทริปกระชับ
พี่อ้ำมีเซอร์ไพรส์อะไรไหมคะที่นั่น
ไม่มีเลยค่ะ
หลายหลายคู่เขามี moment ขอแต่งงานกันแล้วของเราเมื่อไหร่อ้ำ
โอ้ไม่มีเลยค่ะคุยอีกนานค่ะ
คิดไว้ไหมครับว่า
อืม
อ้ำคิดไว้ไหมว่า moment นี้อยากจะมีตอนช่วงไหน
อยากมีสักวันหนึ่งอะแต่มันก็ยังไม่อยากให้ใช้ตอนเวลาแถวๆนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ย
หลายๆคนลุ้นว่าให้เป็นปีนี้อะไรเงี้ยครับมีโอกาสไหมครับพี่อ้ำ
โหผู้หญิงทุกคนอยากแต่งงานหมดอะค่ะแต่อยากแต่อยากทำงานก่อนวะ
อย่างดูความรัก
พี่อ้ำหลายคนมองว่าการที่เราเลิกกันไปเหมือนแบบเลิกเอาเลิกเอาเคล็ดอะไรอย่างเงี้ยพี่อ้ำ
โอเคกลับมาจะได้ประกาศแต่งได้เลย
โอ้โหคงไม่เลิกเอาเคสมั้งคะ
เออ มีได้ไป ไปดูดวงหรืออะไรเกี่ยวกับเรื่องความรักไหมคะก่อน
มีปกติแล้วเพราะว่าเป็นเพื่อนเป็นพี่ดูให้แต่ไม่เคยดูหมออื่นๆที่บางคนแอบอ้างมาอ้างมาได้ยินว่าอ้ำไปดูไปดูมาไม่ใช่นะคะ
เออ
อ้ำจะดูกับพี่คนประจำ
ดวงปีนี้เป็นไงบ้างคะพี่อ้ำ
ดวงความรักจะพุ่งไหมคะปีนี้
เขาบอกดีมาตลอดอ้ำก็เลยงงว่าอ้าวดีตลอดแล้วไม่เลิกกันด้วยเหรอเขาบอกว่ามันดีก็ไม่รู้เหมือนกันเขาบอกดีอะไรอย่างเงี้ย
หวังไหมคะว่าปีนี้จะรักรุ่ง
สำหรับ
ก็อยากให้มันดีทุกๆปีอะค่ะ
เหมือนพี่อ้ำกลับมาจากฝรั่ง
แต่ไม่เคยถามเรื่องแต่งงานหรือขอเลิกแต่งงานเด็ดขาดนะคะไม่มีค่ะไม่มีแน่นอนค่ะ
พี่อ้ำกลับจากฝรั่งเศสแล้วมีโอกาสจะได้เจอกันไหม
พี่แอม เตรียมกลับจากฝรั่งเศส
พี่แอมพี่แอมพี่อ้ำกลับจากฝรั่งเศส
พี่แอมไปฝรั่งเศส
แล้วเขากลับมาแล้วปะ
กลับมาแล้วค่ะก็เจอกันตลอดทุกวันค่ะ
จะมีคุยกันไหมคะว่าจะไม่งอนเรื่องที่อะไรอย่างนี้กันอีก
จริงๆไม่ได้คุยอะไรกันมากเลยแล้วก็เสียดายเวลาเหมือนกันว่าเออเลิกคุยไปทำไมอะไรเงี้ย เขาให้ก่อนเดี๋ยวทะเลาะกันอีก <laughs> ค่ะให้มาก่อนแล้วค่ะ โอเคเนาะ
แล้วแล้วแล้ววันเกิดที่ผ่านมาพี่พี่แอมได้ให้ของ
ย้อนหลัง
ขวัญอะไรไหม
อะไรเป็นของวันเกิด
ให้มาก่อนแล้วค่ะให้ให้ก่อนที่จะมีปัญหากัน
เป็นอะไรอะคะบอกได้ไหม
บอกไม่ได้ค่ะ <laughs> ขอความลับบ้าง
ไม่ใช่แหวนใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ค่ะ โอเคเนาะ